あの日の私が見てたらなんて思うかな。今は後悔してないかな。それとも。
สวัสดีครับทุกคน กลับมาสตรีมอีกแล้วนะครับทุกคนในรอบหนึ่งปีก็ว่าได้นะครับ เมื่อปีที่แล้วคือผมห่างหายจากการสตรีมไปนานจริงๆนะทุกคน แล้วกลับมาสตรีมอีกทีก็ปีเนี้ย นั่นแหละ คือปีที่แล้วผมเปลี่ยนมุมมองไง นั่นแหละ ก็คือแบบ คือแบบผมมองว่าติ๊ก คือไม่ว่ายอดวิวใน YouTube อะที่แบบลงคลิปไปแล้วแบบจะยังไงก็ช่างนะทุกคน คืออย่างน้อยเราก็ยังมี TikTok อะนะผม คือ TikTok มันยักษ์ใหญ่ยอดวิวอยู่แล้วไง คือยอดวิวมันมันสร้างมาได้ดีกว่า YouTube อะ น่ะคือมุมมองที่ผมเปลี่ยนมาใหม่ๆ อะไรเงี้ย ผมก็เลยอาจจะห่างหายจากการทำสตรีมไปนานเมื่อปีที่แล้วนะผม พอปีนี้คือผมกลับมาทำก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือแบบในใจผมก็ชอบสตรีมอยู่เหมือนกันเล็กน้อยอะ ก็เลยกลับมาทำสตรีมอีกรอบนะผม นั่นแหละมาแล้ว Roblox เหมือนเดิม โรงเรียนกำลังไฟไหม้ รวดเร็วดึงคันโยกฉุกเฉิน โอเคทุกคนไม่พูดมากแล้วนะ เรามาสตรีมกันนะผม ด่านนี้จะเป็นด่านหนีโรงเรียนไฟไหม้นะผม นั่นแหละ ด่านนี้จะเป็นด่านหนีโรงเรียนไฟไหม้นะ อืม วิธีอื่นๆถูกปิดกั้นเลยไง เราต้องไปที่โรงยิมนี้ อันนี้เหมือนจะเป็นโรงอาหารมั้ง โรงยิมนี่คือห้องออกกำลังกายปะ เนี่ย นี่มันโรงยิมแน่ๆเลย เนี่ยลูกบาสมาเริ่มเทิมเลยครับ เข้าไปแล้ว ทางนี้ถูกปิดกั้นหาทางออก เอ้ย มีมีดด้วย มันเหมือนมีดมันมันไม่เข้ากับ ถ้ามีมีดอยู่ โอ๊ะ เออ ตายเลย ถ้ามีมีดอยู่ในด่านนี้ไม่เข้ากันนะ เพราะนี่มันไฟไหม้ มีมีดเนี่ยเอาไว้แบบว่าด่านแบบเรื่องเกี่ยวกับอาหารเนี่ยทุกคน ร้านอาหารก็ได้อะไรเงี้ย หยิบ ออกมาตั้งไว้นะผม อ่ะ เขาวงกตชัวร์ เฮ้ย ผ่านเว้ย อย่าตก ก็คืออย่าตกน้ำนะจ๊ะ Happy Cow โอเค เฮ้ย เลเซอร์ เฮ้ย เออ เฉียดไปนิดเดียว เกือบโดน เกือบโดน ฮือ เร็ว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 ต้องพ้น ต้องพ้น โอเค เฮ้ย นี่ เฮ้ย วงกตอีกแล้วเหรอ อืม ไม่เบื่อบ้างไงไอ้เขาวงกตเนี่ย อ่ะ เจอทาง หลีกเลี่ยงเมือก เมือก อะไรวะ อันนี้คือน้ำเมือกเหรอ ไม่ใช่ อ๊ะ เออ น่าสงสาร เพลงเปลี่ยนซะแล้ว โอ๊ย ต้องมีบางอย่างที่เป็นระเบิดป่ะ เฮ้ย อันนี้เหมือนแบบในเกม Minecraft เลยพื้นเนี่ย อันนี้มันรังสีสีชมพูเลย เฮ้ย โอ้ย มันทำไมต้องมาตายซ้ำตายซ้อนวะเนี่ย เออ โอเค เราต้องหาประตูที่ถูกต้อง ทางนี้แหละ ครับผม ไม้บรรทัด โอเค ตรงนี้แหละครับผม โอเค ตรงกลางเนี่ยถูกแล้ว เฮ้ย ขอเก็บเหรียญดีกว่า เฮ้ย โอ้ย ตายทำไมวะเนี่ย น่าจะข้ามไปแบบนี้นะทุกคน อุ้ย เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว อย่าบอกนะว่าเขาวงกตอะ อุ้ย สะพาน จากอันนี้ก็คงจะเป็นใต้ดินอะเนาะ นั่นแหละ ดูเหมือนว่าถ้ำถูกปิดกระโดดบนรถเข็น อ่ะ อันนี้คือรถไฟ รถเข็นใช่ไหม รถเข็นใต้ดิน โอเค อ่ะ เพลงเปลี่ยน ภายนอก โอเคนะทุกคน ดูเหมือนว่าเราจะรอดแล้วใช่ไหมเนี่ย เราเกือบจะถึงแล้วปีนเขาขึ้นไป นี่คือภูเขาแล้ว นี่ นี่เป็นภูเขาเหรอครับเนี่ย ระวังก้อนหิน โอ้โห โห เสี่ยงโรงเรียนแล้วยังต้องเสี่ยงด้านนอกโรงเรียนด้วยเว้ย โอเค รอดมาได้สำเร็จครับผม เรียบร้อย โอเค ไม่มีอะไรแล้ว เกมนี้รอดแล้วแหละ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ทื่อไลค์กดแชร์กดติดตามเจอกันคลิปต่อไปนะครับนะทุกคน ขอตัวไปพักผ่อนแล้วนะผม ไม่มีอะไรแล้วนะครับ